วินัย ไกรบุตรแก้กรรมสุดท้าย ก่อนไปเลือดออกเต็ม ที่ลำพูนเจอเหตุอึ้ง ถึงบ้านอาจารย์ไพศาลแบบทุรนทุราย สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ ละครเรื่องนี้ควรจะจบได้แล้ว วินัย ไกรบุตรแก้กรรมครั้งสุดท้าย ก่อนไปเลือดเต็มตัว พอถึงแถวอ่างทองเกือบตายคิดว่าไม่รอดด้วยซ้ำหนุ่มคงกระพันเผยคลิปฝ่าทางตันแก้กรรมครั้งสุดท้ายของเพื่อนรัก เมฆ วินัย ไกรบุตร หลังเอ๋ภรรยาได้พาวินัยไปหาอาจารย์ไพศาลแสนชัย ถึงที่ลำพูนเป็นครั้งแรก ที่เมฆได้เดินทางไกลไปหาอาจารย์ไพศาลด้วยตัวเอง หลังเดินทางกลับมาหนุ่มคงกระพันรีบไปหาเพื่อนที่บ้าน เปิดใจเมฆวินัยเจ้าตัวบอกว่ากลับมาบ้านทุ่มกว่าก็หลับเลย เจ้ากรรมคนที่เจ็ดที่เขาไม่อนุญาตให้ขอขมาเพราะความเชื่อเรื่องศาสนาที่แตกต่างกัน ก็เข้าใจไม่เป็นไร ได้คุยกับเขาไหม เมฆกล่าวว่าได้คุยกับสามีเขา แต่อยากคุยกับภรรยาเขาแต่เสียใจที่ไม่ได้คุยกับภรรยาเขาโดยตรง ถ้าผู้หญิงบอกว่าได้ครับพี่เราไม่มีอะไรติดค้างกันก็จบเลย เอ๋บอกว่าทางสามีขอคุยแทนภรรยาเขาทั้งหมด ภรรยาได้เล่าให้เขาฟังทั้งหมดแล้ว เอ๋เผยเขาบอกไม่เชื่อ อิสลามไม่มีเลือกอดีตชาติเขาไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักกัน ด้านเมฆเผยก็ไม่ได้ติดใจ เขาบอกไม่ติดใจก็จบ เมฆบอกด้วยว่าคนที่ดูผมอยากจะให้ดูในมุมของคนที่เจ็บป่วยไม่ใช่อิสลามพุทธ คริสต์ ฮินดูผมเป็นคนป่วยคนหนึ่งที่พยายามดิ้นรนเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะให้หายกลับมาเป็นเหมือนเดิม อย่าเอาเรื่องศาสนามาเกี่ยวพัน สิ่งที่ผมทำในวันนี้กับครอบครัวเป็นส่วนตัว เป็นความอยู่รอดพยายามจะกลับมาหายไวๆหลุดพ้นจากความทรมาน สิ่งที่เกิดขึ้นผมไม่โทษใคร ทุกอย่างเกิดจากตัวผมเอง ผมปรึกษาอาจารย์ไพศาลได้คำตอบว่า ต้องเดินทางไปที่ลำพูนถ้ามาไหว เมฆยอมรับคืนก่อนที่จะไป วันที่ผ่านมาไม่คิดว่าผมจะไหว ตื่นขึ้นมาเลือดเต็มตัวเลย เต็มหลัง เลือดเต็มเท้า ผมวัดดวงเลย เช็ดเสร็จก็ขึ้นรถนอนบนรถยาวไปถึงลำพูน เอ๋เล่าว่าวันนั้นเปลี่ยนผ้ารองเฉพาะซับเลือด วันที่พี่เมฆเดินทางไปใช้ไปประมาณ 20 ชิ้น เมฆเล่าความทรมานว่าถึงอ่างทองเกือบตาย คิดว่าไม่รอดด้วยซ้ำ เอ๋บอกด้วยว่านั่งรถออกจากกรุงเทพตี 5ถึงลำพูน 4 โมงเย็น ค่อยๆเดินทางกันไป เอ๋แวะไหว้พระกรวดน้ำตลอดทาง เมฆเผยเรื่องงงว่าไปถึงบ่าย 2ร่างกายนิ่งไม่เป็นอะไรเลยไม่เมื่อย ไปถึงได้ยังไงก็ยังงง ก่อนจะไปพักโฮมสเตย์ใกล้ๆบ้านอาจารย์ไพศาล กลางคืนเจอเรื่องลึกลับอีก ก่อนพบอาจารย์ไพศาลเอ๋เล่าว่า คืนที่จะไปถึงคืนแรก ตี 1พี่เมฆก็ตะโกนเรียกเอ๋ เปิดไฟก็ตกใจ เลยถามพี่เมฆเป็นอะไร เมฆเผยนอนตะแคงซ้ายก็ไม่ได้ นอนตะแคงขวาก็ไม่ได้ นอนตรงๆก็ไม่ได้ เจ็บไปหมด หลับก็ไม่ได้ ตี 1คันเหมือนผีสิง ลุกขึ้นมาตีหน้าอกตัวเอง ตะโกนเรียกเอ๋โดนของหรือเปล่า อยู่ดีๆก็คันที่หน้าอก เอ๋บอกเช่นกันว่า เขาพูดว่าเขาเหมือนโดนของ ตกใจเขาให้เปิดบทสวดอิติปิโสฟังครั้งแรกที่เปิดฟังจนจบ ซึ่งไม่ได้เป็นมานานแล้ว มาเป็นตอนที่เราตั้งใจจะมาทำบุพกรรมคนที่ 7ให้เสร็จสิ้น เมฆเผยเสียงแผ่ว ละครเรื่องนี้ควรจะจบได้แล้ว เป็นละครที่วินัยไกรบุตรและครอบครัวสร้างมา 5 ปีเต็ม ขอให้มันจบ ขณะที่ไปถึงบ้านอาจารย์ไพศาล เอเล่าว่า คนเต็ม คนที่ไม่ได้นัดมาก็มาเขาทุกข์กัน ท่านก็เมตตาพี่เมฆ นัดเอาไว้ก็ให้ไปนั่งรอในรถ อยู่ที่บ้านอาจารย์ไพศาล พี่เมฆเปลี่ยนแผ่นรองเลือดไป4 แผ่นที่ก้น เมฆเล่าว่าวันนั้นผมแย่ ผมทุรนทุรายมาก ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ